สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ จริงๆผมควรจะต้องทำคลิปนี้ต้องนานแล้วนะ ตั้งแต่ที่มันอัปเดตใหม่แรกๆ แต่อาจจะติดเกมอื่นมากไปก็เลยไม่ได้เล่นเกมนี้สักเท่าไหร่ ก่อนจะไปดูกันนะครับ ต้องบอกอะไรก่อนนะ คืออีเวนต์นี้เนี่ยจะให้เราเล่นทั้งหมด 6 step ด้วยกัน จะมีทั้งหมด 6 ขั้นนั่นแหละ คือผมเนี่ยอยากจะทำคลิปไม่ยาวนะ มันมี 6 step ใช่ไหม ก็จะแบ่งเป็นคลิปละ step คลิปละ 1 ขั้นตอน เอาง่ายๆก็ 1 คลิป 1 ขั้นตอนนั่นเอง จะได้ไม่ยาวมากไป อีเวนต์จะมีทั้งหมด 2 อีเวนต์นะครับ ซึ่งผมจะเล่นแค่อีเวนต์ฟรีเท่านั้นนะ ไออีเวนต์เสียตังค์อันนี้ผมไม่เล่นแน่นอน เพราะผมไม่มีงบในการที่จะซื้อมาเล่นนะ แต่ถ้ามีอาจจะทำอีกก็ได้ มาดูอีเวนต์ที่ผมต้องเล่นกันดีกว่านะครับ อีเวนต์นี้มีชื่อว่า Black Market นะฮะ แล้วก็รถที่เขาจะให้ผมเล่นเนี่ยจะเป็น Aston Martin อันนี้จะเป็นรุ่น DB11 ส่วนของตรงของแต่งเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องปลดล็อกตามเนื้อเรื่องของมันนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วก็กดไปเลยดีกว่า ไปกันเลย อยู่ตรงหน้าครับผม ถ้าไม่อยากขับรถไกลๆก็แนะนำให้ fast travel มาละกันนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาอีเวนท์ที่เราจะต้องเล่นนั่นเองก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ intro เปิดตัวอีเวนต์นี้ ยังไงก็มาดูกันก่อนว่าเขาจะให้เราทำ
Nice wheels. Okay, the client on this one is a league member, so they're gonna expect the best,
อะไรโดยการ ที่ดู ที่ Challenge นะ โอเค
and you're gonna need to bring it if we have any hope of tracking down this stolen car.
Challenge จะมี 2 แบบด้วยกันนะครับสำหรับตอนนี้ ก็คืออัน
Now, we got a location for where the DB5 was taken.
แรกจะเป็น Speed Trap ทั้ง 3 อันก็คือ
I've got a contact who works for the building security down there.
วิ่งให้ได้ 209 กิโลเมตร นั่นเอง
They've stashed the CCTV footage from multiple cameras.
อันที่ 2 เนี่ยรู้สึกจะ
You just need to collect it.
ให้แข่งตอนกลางวันนะ
Oh, and our boy wants to know I got someone legit on the case.
ยัง ไงก็ไปดูกันดีกว่านะครับ จะได้รู้เลย
So first, you gotta put on a little show.
ว่า มันเป็นยังไง มันถูกต้องตามที่ผมพูดหรือเปล่า ไป ระหว่างขี่รถนะครับ จะมาอธิบาย challenge ที่ผมจะทำ2 challenge นี้นะ คือ challenge แรกเนี่ยจะเป็น speed trap ใช่ไหม ให้วิ่ง 209 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ไม่ใช่ speed trap อันไหนก็ได้นะครับ จะเป็น speed trap ของตัวอีเวนต์หรือ challenge นี้เท่านั้นนะ คือเขาจะ mark ไว้บนแผนที่นั่นแหละ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู โอเค ก็จะมีทั้งหมด3 challenge เอ้ยไม่ใช่3 challenge จะเป็น3 speed trap ด้วยกันที่เราจะต้องวิ่งให้ได้ 209 กิโลเมตร ดูก็ดูในแผนที่ เดี๋ยวดูตามผมไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะวิ่งให้ดู โอเค อันนี้จะถึง speed trap ที่1ละ อันนี้ก็วิ่งไปก่อน อันนี้จะเป็น speed trap อันที่1นะครับ ผมไม่รู้ว่า speed trap แต่ละคนเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่งของผมมันจะอยู่ตรงนี้นั่นเอง โอเค ได้ละ 209 กิโลเมตร โอเค ก็สำเร็จไปแล้วนะครับ ดูฝั่งขวาครับ อันนี้ขึ้นเลข1แล้ว ต่อไปก็จะเป็น speed trap อันที่2 อันนี้ขอเลือกก่อนว่าจะเอาอันไหนดี อันบนก่อนดีกว่า อันบน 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 ผมว่า Fast Travel น่าจะไวกว่านะ ง่ายกว่าเยอะ ตอนนี้ได้ Fast Travel มาแล้ว เดี๋ยวขอซ่อมรถสักครู่หนึ่ง เมื่อกี้ชนอะไรไปต่างๆนานาจนเลือดมันเหลือครึ่งหลอด ไปที่ speed trap อันที่2กันดีกว่า เดี๋ยวก็ขี่ไปเลยยาวๆนะครับ อันนี้มันจะไม่ยากนะ ช่วงแรกมันจะไม่ยากแหละ ถึงแล้ว โอเค ได้แล้วครับ speed trap อันที่2 เดี๋ยวมาต่อกันที่อันที่3นะฮะ อันนี้น่าจะอยู่แถวด้านล่าง อ่ะ นั่นไงเจอละ โอเค เดี๋ยว Fast Travel เอาดีกว่า โอเค ไป Fast Travel มาแล้วไป speed trap อันที่3กันเลย ก็อันนี้น่าจะไกล อันนี้ตัดมานะฮะ มันจะได้ไม่ยาว challenge แรกก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ อยู่ข้างหน้า ปาบเขาให้ 302 คือแต่งเต็มนะครับ ก็เลยมันจะแรงนิดนึง คือถ้าไม่ได้แต่งเนี่ย มันก็จะประมาณ 200แหละ 209 210 เดิมๆนะ มาต่อกันสุดท้ายกันดีกว่านะครับ จะเป็น challenge แข่งรถนั่นเอง ไป อันนี้ก็ Fast Travel เหมือนเดิม ถึงแล้ว อันนี้จะเป็นแข่ง circuit นะครับ จะแข่งด้วยกันทั้งหมด 2 รอบ อันนี้ก็จะง่ายนิดนึง มันแค่ระดับ 210 เอง ไม่ได้ระดับ 400 บวกอะไรอย่างนั้น ถ้า 400 บวกอาจจะยากสำหรับบางคนนะ 210 นี่ก็ไม่ถือว่ามันจะง่ายนะ ถ้าระดับรถไม่ถึงเนี่ย ถ้าระดับรถไม่ถึงแนะนำให้ไป เพิ่ม ให้เป็น 210 ก่อนที่จะมาเล่นอันนี้นะ
We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party.
ตอนนี้ 98% 99 เรียบร้อย อันดับที่ 1 ง่ายๆนะครับ โอเค อันนี้ก็สำเร็จไปแล้วสำหรับ challenge ที่ 2 ก็หมดแล้ว สำหรับ step ที่ 1 เอ้ย ยังไม่หมดนี่หว่า จำได้มันจะมีอีก step หนึ่ง คือแต่ละ step เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 part ด้วยกัน เออจำได้ละจำได้ละ ไปดู part ที่ 2 ดีกว่า ลืมไปว่ามี 2 part ไม่ได้มีแค่ part เดียว ต่อต่อต่อ มาดู part ที่ 2 กันดีกว่า ว่ามี challenge อะไรให้เราทำบ้าง นี่ไง
No matter how bad it gets out there,
ก็อันแรก
at least we ain't gotta worry about Mercer no more.
รู้สึกจะเป็นแข่ง drift นะ และส่วนอันที่2เนี่ยจะเหมือนเกมเก็บกล่องอะไรสักอย่าง อันนี้ผมไม่แน่ใจ ก็เท่าที่ดูเท่าที่เห็นเมื่อกี้ใช่ไหม มันจะมีเส้นสีเหลืองนะครับผม ก็คือมันจะแบ่งเป็น2 part ด้วยกันสำหรับ1 step ก็คือแต่ละ step เนี่ยจะเล่นทั้งหมด2 part นะ มาดูอันนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจพร้อมกัน เห็นเส้นสีเหลืองด้านล่างไหมครับ อันนั้นคือผมทำสำเร็จไปแล้วนะ คือแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันจะเรียกเป็นซีรีส์นะ ที่มุมขวาเลยของอีเวนต์ อันนั้นจะเป็นซีรีส์2 of 2ละ ง่ายๆก็1 step เนี่ยจะทำทั้งหมด2ซีรีส์นะครับ 2 ขั้นตอนใน1 step นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวไปเริ่มเล่นซีรีส์2กันเลย เดี๋ยวผมจะเรียกเป็นขั้นตอนที่2นั่นแหละ จะได้ง่ายๆ อันนี้ก็แต่งเป็น drift ไปนะ ก็มันจะ แข่งขัน drift มันก็ต้องแต่งเป็น drift จะแต่งเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ อีเวนต์ซีรีส์2อันนี้จะอยู่แถวๆโกดังนะครับ ก็ fast travel มาลงจอดรถโกดังข้างล่างซ้ายได้เลย อันนี้เป็นแข่ง drift drift ท่อ ก็คือเป้าหมายจะเป็น 100,000 สกอร์นั่นเอง ไม่ยากไม่ยาก ไป 3 2 1 เริ่มแล้วเริ่มแล้ว จะบอกว่า drift รถคันนี้เนี่ยบอกตามตรงนะ ถ้าไม่เล่นมาก่อนนี่ drift ไม่เป็นเหมือนกันนะ เนี่ยดูผมที่ผม drift อะ นี่แหละปัญหาเล่นยากมาก แต่ดีที่ว่ามันจะ ให้เล่นทั้งหมด2รอบด้วยกัน ก็จะง่ายขึ้นหน่อย อันนี้จะ100,000แล้ว โอเค100,000แล้วครับ ที่เหลือก็วิ่งเล่น ตามสบาย ถ้าทำอันนี้สำเร็จ ซึ่งก็สำเร็จแหละ เพราะมันเกิน100,000แล้ว ตอนนี้ผมก็จะเหลืออีกหนึ่ง challenge ด้วยกันก็คือ challenge เก็บของหรือเก็บกล่องนี่แหละ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นกล่องอะไรนะ น่าจะเป็นกล่องเครื่องมือหรือชุดของแต่งสำหรับรถคันนี้ละมั้ง ชนอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ผ่าน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเก็บกล่องเนี่ยมันจะ ซ่อนอยู่จุดไหนหรือว่ามีจุดใดบ้างที่เรา จะต้องไปเก็บ อันนี้เดี๋ยวเข้าเส้นชัยก่อนเหลืออีก 10% จะถึงละ เข้าเส้นชัยเรียบร้อย ไม่ได้ง่ายนะครับ บอกเลย 174,383 ได้เงินมา 18,000 โอเค เดี๋ยวไป challenge ที่ 2 กันเลย จะได้หมด1 step สักที มาถึง challenge สุดท้าย นั่นก็คือเก็บกล่องนะครับ ตอนนี้ผมเห็นแค่ 4 กล่องนะ เดี๋ยวอีกกล่องหนึ่งจะเฉลยตอนท้ายนะครับว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปเก็บกล่องทั้งหมด 4 กล่องนี้กันก่อนนะครับ อันนี้จะมีกล่องอยู่ในพงหญ้านะครับ ให้มองทางขวาไว้ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ ชนเรียบร้อย อันนี้คือชนไปแล้วนะ แต่ผมไม่เห็นเท่านั้นเอง เดี๋ยวหาก่อน จะให้กล่องมันออกมาแหละ ไม่ใช่หรอก อยู่ไหนวะ อ๋อ นั่นไง เห็นไหม เห็น ท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะครับ โอเค อันนี้ผิดพลาดบางประการครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะต้องเล่นตอนกลางคืนมันจะได้เห็นชัดๆ <laughs> แต่มันไม่เกี่ยวเลย เล่นตอนกลางวันมันก็ได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นกล่องที่2ที่มาเก็บนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลย ให้กระโดดขึ้นไปตรงนี้นะ แล้วก็กระโดดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง โอเค กล่องจะอยู่ข้างหน้าเราพอดี เดี๋ยวไปต่อกล่องที่3เลย ปลิวไปนู่นแล้วกล่อง <laughs> อันนี้เป็นทางขึ้นของกล่องที่3นะครับ ชนเรียบร้อย ทีเดียวก็อยู่ ไปดูต่อกล่องที่4กัน ต่อมาจุดโดดที่4จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กระโดดไปก่อนนะ แล้วก็เบรกดูนิดนึง ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ตรงนี้ยังไม่ใช่ ให้เลยขึ้นไปข้างหน้าอีกนิดนึง อยู่ตรงข้างหน้า ทางขวามาบนขวาครับ อันนี้แหละ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ห้ามกระโดดเลยนะ ถ้ากระโดดเลยก็กระโดดใหม่นั่นเอง โอเค อันนี้จะเป็นกล่องที่4สำหรับตอนนี้ เหลือกล่องสุดท้ายนะครับ กล่องสุดท้ายเนี่ยเราจะไม่เห็นใน minimap นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอยู่ตรงไหน อันนี้จะเป็นกล่องสุดท้ายนะครับ ให้ดูที่ cursor ของผมไว้นะ อันนี้มันจะอยู่แถวๆ cursor ผมนะครับ ทีนี้ก็วิ่งตามผมมาเลย ก็ไม่ยากเท่าไหร่ มองข้างหน้าไว้ มีไหม เจอแล้วนะครับ อันนี้จะอยู่ในซอกหลืบหน่อยนะ จะหายาก เจอแล้ว จริงๆก็ไม่ยากหรอก โอเค อันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ สำหรับ challenge ที่2 ของซีรีส์2หรือ
All right, we lucked out with the footage.
ว่า
CCTV from the gas station shows the car passing through.
part ที่ 2 คือหมด step แรก
Now, while we can't identify the driver, we know which direction they were headed.
นั่นเอง ส่วน step ต่อไปเดี๋ยวมาดูกันใน คลิปหน้านะ
Time to follow.
คือ step ขั้นเนี่ยมันจะให้เราไปปั๊มน้ำมันเห็นไหม มันจะมีจุดบอกว่าเราต้องไปปั๊มน้ำมันตรงไหน จะอยู่ตรงแถวๆนี้ นี่ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปตัวหน้านะครับผมว่า step 2เนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะจบคลิป เราไปดูของรางวัลที่เขาให้เรามากันก่อน ก่อนจะจบนะ เดี๋ยวต้องเข้าบ้านสักแป๊บนึง หาบ้านได้แล้ว โอเค
That's enough for one night. Get some rest.
จบแล้วนะครับสำหรับ step แรก ไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหม อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะให้เราอะไรเป็นรางวัลบ้าง อันนี้ก็จะเป็นชุดตัวละครนะครับ จะเป็นชุดกางเกงนั่นเอง อันนี้แหละ จะเป็นขาสั้น จริงๆจะปลดล็อกตามที่เราได้ทำอีเวนต์แต่ละอีเวนต์ของอีเวนต์ใหม่นะ แล้วก็จะมีชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งที่เราได้ของชุดแต่งรถจะเป็นสปอยเลอร์นั่นแหละ โอเค สปอยเลอร์ก็อยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้เลย ได้มาชิ้นเดียวนะครับ ส่วนชิ้นต่อไปก็ทำทีละ step step ไปเรื่อยๆ ชุดแต่งอีกอันนึงที่เขาจะให้เรามานั่นก็เป็นไฟใต้รถนั่นเอง โอเค ก็หมดไปแล้วนะสำหรับ step แรก โอเค step 2ก็จะเอาไว้ในคลิปตัวถัดไปนะครับ มาถึงตอนนี้ก็จบกันเลยดีกว่าเนอะ ก่อนจะปิดคลิปก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ถ้ามีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยอะไรที่ ไม่รู้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบให้เอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม